สวัสดีครับ ช่องพลาย เลิฟครับ แดดออกแล้วพี่น้อง แดดออกแล้วครับ ทุกคนเห็นฟ้าแล้วพี่น้อง เห็นแสงแดดแล้ว หลังจาก ไม่เห็นแดดมา เกือบเดือนแล้วพี่น้อง เกือบเดือน อีพอมาหาเล็มหญ้าอ่อนๆให้ลูกชาย ขอหญ้าหน่อยๆอ่อนๆหน่อยเด้อ เราไม่ได้เกี่ยวเอาหญ้าปลูกเขานะเราเกี่ยวเอาหญ้าที่เกิด ไปสร้างหน่อยจักหอบ คงไม่หวงนะครับ โอ้ห้องหาเราลูกไส้ ขั้นลูกขั้นขั้นขั้นออกมา บรรยากาศ
หาแม่แล้วไปหาแม่เหยียบงาเพิ่นมันหมดแล้ว
บรรยากาศบรรยากาศ พาหลานหน่อยมาเกี่ยวหญ้าพี่น้อง มาเกี่ยวหญ้าในป่าข้างๆบ้านครับ โอ้ยหญ้าเพิ่นปลูกใหม่ กำลังเกิด โอ้ยหญ้าเพิ่นปลูกใหม่กำลังเกิดพี่น้องหญ้าแม่เลิฟปลูกไว้ยาวแล้ว ทางขึ้นไปเบิ่งหญ้ากับท่านได้ไปพี่น้องกำลังเห็นแดด โอ้ยฝ่าแจ้งแดงใส กำลังเห็นแดด น้ำก็สิท่วมเขาพี่น้องเอ้ยสิได้เกี่ยวเขาบอบุ ที่อำเภอสตึกนะครับน้ำกับน้ำโคราชหลายพี่น้องอย่าท่วมทอนเทิงแรงเทิงท่วมให้จังไหนสิได้กินข้าวกินน้ำ บรรยากาศบรรยากาศฝนเศร้าตกไหมพี่น้องโอ้ย ชุ่มเย็นลมหนาวมาแล้วลมหนาวมาแล้วนะครับ พากลับบ้านนะลูกปะกลับบ้านปะ ปะกลับบ้าน ที่พอมาเล็บหญ้าข้างๆป่า ไปให้ลูกชาย ห้องโล่โล่แล้ว เกี่ยวหญ้าคอมมิวนิสต์คอมมิวนิสต์เขาเรียกหญ้าคอมมิวนิสต์ เกี่ยวข้างๆทางพี่น้อง เอาไปให้ลูกชาย ไปลูกชายเลิฟ ลูกชายก็ห้องโล่โล่โล่ ขนาด พี่สาวอยู่บ้านน้ำได้นั่น ติดพ่อมากเลยชายเลิฟ หาเล็มหญ้าพี่น้องแดดกำลังออก โอ้ยกำลังเห็นแดดเครื่องเดือน เป็นเดือนกำลังเห็นแดด มาเร็วเด้อพ่อกลับบ้านแล้ว ไปแล้วครับไปแล้ว ซ้ำนี่ก็ได้กินหลายเติบ คุ้มมือ แล้วครับ ผุนลูกชายห้องโลโล ติดพ่อติดแม่แห้ง หายบ่ได้ โอ้ย ฝนตกกระชุ่มช่ำ แดดออกมาก็มีแห้งพี่น้อง ฝนตกได้แต่ว่าอย่าครึ้มหมดมือหมดเว้นคือจังอัน20 วันที่ผ่านมาอุ้ยเกือบไปขาด เสื้อผ้าก็ซักไม่แห้งครับ ว่าห้องโลโล ห้องล่ะคุณชาย คุณชายร้อง หายบ่ได้เลย ดูบรรยากาศ ฝนตกหยุดใหม่พี่น้อง เขียวดีครับเขียว ห้องเฮ็ดหยังแถดอก พี่เลิฟร้องทำไม ฮะ ห้องเฮ็ดหยังพอไปหาหญ้าไม่กินโอ้ยเบิ่งเพิ่นทิมหญ้า ดูหญ้าดูหญ้า แดดออกมากับมีแห้งพี่น้องเอ้ย เห็นแดดลมวีวีมาแล้ว ลมหนาวคงมาแล้ว พี่ป๋อง พี่ป๋องเพิ่งตื่นบ่ ป๋องครับ พี่ป๋องครับหนาวไหม อากาศ ลมวอยวีลมวอยวอยมาแล้วพี่น้อง ลมวอยวอยมาแล้วครับ ชายเลิฟ เดี๋ยวเลิฟก็จะได้เที่ยวบ้านโอ้สิได้เที่ยวอีกบ่น้อยจักน้อยอีพ่อกะสิยากล่ะ พ่อสิได้ไปเกี่ยวเขา ถ้าพ่อไปเข็นข้าวเกี่ยวข้าวเลิฟก็อยู่บ้านกับคุณแม่นะครับ พี่ปัง โอ้ยแดดออกมาแสบตาสิแสบตาพี่น้องโดนๆเห็นแดด แต่ก็มีแหงครับเจอแดดก็มีแรง แม่บ่พอบ่อยู่กินหญ้าคือสะยายแท้ แท็กซี่ยางย้ำเฮ็ดหยังดอกเนาะ กลัวดอกให้ ลูกชายเพิ่นกินหญ้า ยะยาย บ่ต้องเลยบ่ต้องญาติน้อง เลิบ โอ้ยลมเย็นดีพี่น้องลมเย็น ลมว้อยๆปลาบืนลุ่มเราเด้อบ้านเฮา ปลาบืนลุ่มใสบางหม่องก็น้ำท่วมพี่น้องโอ้ยตาเลียตนสัตว์ พี่น้องบ้านเฮา น้ำท่วม เฮือนท่วมซ่านท่วมไร่ท่วมนา ท่วมเฮือนท่วมซ่านน้ำยังงันเฮือนยังอยู่คือเก่าได้พี่น้องท่วมเขาเด้เขาเปื่อยตายบ่มีข้าวกิน จังไดก็อย่าท่วมเขาเถาะ แต่ก็บ่อยากให้ท่วมหยังทั้งนั้นล่ะ นี่พอเริ่มก็ว่าสิเกี่ยวเขาวันที่27สิฮอดนี่ล่ะพี่น้อง น้ำก็ยืงขึ้นมาเรื่อยๆจักสิเอาท่านบ่ท่านภาวนาอย่าให้เป่าให้มาไว ให้มาช้าๆให้ได้เขาเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำก่อนเขากำลัง เหลืองกล้วยเนาะ เขากำลังเหลืองกล้วย เหลืองกล้วยดีไปบ่ทัน กำลังทอดออกวังนึงนี่เนาะ มันแรงโดน ปกติแต่ก่อนถ้าว่าเขาสากไงโดนตาเฮานี่ก็ เขาก็สิสอดออกแล้วแตกออกแล้วแต่นี่โดนตาเขายังบ่ทันมีน้ำ <laughs> กำลังมามีน้ำไม่กี่วันนี้นะ คือประมาณครึ่งเดือนนี่เอง เขาก็ฟ้าวแตกฟ้าวญาติ อันใดก็บ่เท่าคุณเขาคุณน้ำดอกพี่น้องขนาดแนมเบิ่งว่าเขาบ่ค่อยงามผัดพ่อถึกน้ำถึกฝนมา จักเพิ่นมาแต่ไสไม่นั่งโคตรสุกเฮาก็ได้ มาให้ ชาวบ้านเฮาได้กินได้ทาน <coughs> ได้กินได้ทาน ท่วมหมดสามารถสิได้กินได้อยาก แดดออกมาก็ส่องจังซี่ล่ะพี่น้อง แดดมาก็ส่องมันทำให้ เลื่อมๆนะครับมันเลื่อมๆตาสวดๆนะครับ ตาเลื่อมๆครับ จ้องมองใคร น้องนะเลิฟนะน้องนะเลิฟนะ น้องเกลือนะพี่น้องถ่ายเห็นบ่ได้ดอกเดียว มันสิผิดอีหยังเพิ่น เขาไม่ให้ถ่ายเด็กนะครับ แต่กะถ่ายคือเก่าละอีแม่เลิฟก็ได้ ว่าถ่ายเด็กสิไปถ่ายหยังมีแต่ลูกหลานครอบครัวเฮา คลิปครอบครัวครับ เลิฟครับ โอ้ยโอ้ย พี่ปอง พี่ปองใหญ่พอเกี่ยวมาให้ลูกชาย เกี่ยวมาให้ลูกชายชิม อ้อยเพิ่นก็หามาให้ลูกชายตุนไว้ครับตุนไว้ ทั้งหญ้าทั้งอ้อย ทั้งหญ้าอ่อนๆ เพิ่นว่าลูกชายเพิ่นผอมพี่น้อง ลูกชายผอมต้องตุนหน่อยต้องขุนหน่อยครับ คุณลูกชาย โอ้ยมาหน่อยเนาะ ถอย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  แดดออกแล้วครับ ฝนหยุดตกแล้ว เดี๋ยวแม่พิมพ์ให้ดินมันเสด็จน้ำเหือดเหือดจักหน่อยก่อนพี่น้องจังจะเอาแม่พิมพ์เข้าป่าตอนนี้ยังแฉะๆอยู่ค่ะ ให้ตากแดดก่อนจะแดด แล้วก็จะเอาแม่พิมพ์เข้าป่าผูกไว้ให้กินหญ้าอยู่ในป่าปะนี้ หญ้าโป่งเขียวหมดแล้ววะอยู่ในป่า แต่ถ้าเกี่ยวข้าวจริงๆแม่พิมพ์ก็ต้องอยู่ในบ้านเพราะว่าพ่อเลิฟไม่อยู่ แม่ก็ต้องเฝ้า อยู่ที่บ้านครับดูแลง่าย ได้ไหมครับคุณป๋อง โอ้ยผู้ให้ยากะให้ยาพี่น้องเอ้ย ผู้ให้ยากะให้ยา เพราะ ผู้ให้ยากะให้ยา มะหน่อยให้ยา แต่ไทยเห็นบ่ได้พี่น้อง
มา เอามาเร็ว เร็วมา แมนพิมพ์เร็ว
ชีวิตครอบครัวเอา ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามช่องพายเลิฟเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ